เอาละค่ะทุกคนวันนี้เราจะเดินทางสู่ Inazuma กันนะคะ โดยเราอ่ะจะต้องทำ quest บทสายลมแห่งฤดูใบไม้ร่วงก่อน หลังจากนั้นเราก็ warp ไปเลยค่ะ เพื่อที่จะไปทำ quest กัน เราจะ warp ไปใกล้ๆกับท่าเรือหลีเย่นะคะ โอเค เมื่อเราเดินทางมาถึงบริเวณใกล้ๆกับจุดทำ quest แล้วนะคะ
大丈夫か？
เราก็ทำ quest ตาม step ได้เลย
おいらもまさかお前の妹さんが
ซึ่งใน quest นี้นะคะ
アビスと一緒にいるなんて思わなかったぞ。
เราจะได้พบกับคาสึฮะเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
気をしっかり持って。
เอาละค่ะ พอเราทำ quest เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเปิด quest ใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็คือ quest วันแห่งการออกเรือ ซึ่งเรานะคะจะต้องเดินทางไปหาคุณแคทเธอรีนที่เมืองหลีเย่ก่อนนะคะ เพื่อเปิด quest ค่ะ พอเรามาถึงนะคะ เราก็กดคุยกับคุณแคทเธอรีนเลยค่ะอ่าพอเราทำ quest เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเปิดบทที่สองฉากที่หนึ่งเทพเจ้าผู้เป็นนิรันดร์ที่ไม่สั่นคลอน คราวนี้เราก็ไปหานายหญิงที่เรือกันได้เลยนะคะสำหรับเรานะคะก็จะบินไปค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นเคนยาต่อน้ำแข็งก็ได้ หรือถ้าใครมีตัวอื่นก็เช่นตัวดำน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เราก็เดินเข้าไปคุยกับนายหญิงได้เลยค่ะ อ่า นายหญิง ในที่สุดพวกเธอก็มาสักที นายหญิงรอเราอยู่นานแล้วนะคะ เอาละมุ่งสู่ดินแดนแห่งความเป็นนิรันดร์กันได้เลย เย้ ออกเดินทาง คราวนี้เรือก็ออกเดินทางแล้วนะคะ เราก็เดินสำรวจบนเรือค่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอยู่บนเรือจริงๆเลยอะอันนี้ประทับใจมากเลยสำหรับเกมเนี้ย คือเป็นแนว Open World ที่แบบ เออ เราอะชอบมาก อืม คนกำลังขนของขนสินค้านะคะ อ่า แล้วเราก็เจอกับคาซึฮะทักทายกันเล็กน้อยนะคะ
わあ。
อ่า นายหญิงเราเท่มากเลย แล้วก็หันมามองเรานะ เอาล่ะ ดึงสมอขึ้นแล้ว คราวนี้เรือก็จะมุ่งสู่ Inazuma กันแล้วนะคะทุกคน ก็หลังจากนี้เราก็พอถึงที่นั่นนะคะ ก็จะมีเปิดวาร์ปอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้เราก็จะไปได้สะดวกมากขึ้นนะคะ เอาล่ะ หลังจากฝ่าฝนพายุฟ้าคะนองนะคะ ก็มาถึงแถบนอกของ Inazuma ได้ในที่สุด เอาล่ะ มาดูทิวทัศน์กันหน่อย โอ้ สวยมากเลย เดี๋ยวพอถึงที่นี่เราจะสำรวจกันนะคะ เอาล่ะ เหยียบ ชายฝั่งกันได้เลย ก็ อืม เราก็แบบ ตะลึงกับที่นี่มาก เอาล่ะ คุณโทมัสรอเราอยู่นะคะที่นี่ เขาจะเป็นคนช่วยเราในการที่จะเข้าไปในเมืองนะคะ แน่นอนว่าการที่จะเข้าเมืองเนี้ย ก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมก็คือเงินนะคะ เพราะว่า ค่าภาษีที่เนี่ยแพงมาก ต้องลองเล่นกันดู
やっと来た。
ทีนี้เราก็ไปลงทะเบียนกันได้เลยค่ะ เพื่อให้เราสามารถอยู่ในเมืองต่อได้ และเราก็ไปเปิดเสาวาร์ปได้เลยค่ะ